สวัสดีทุกคนด้วยนะครับก็ มาเล่นเกมกัน อะไรครับเนี่ย เล่นเกม กันนะครับก็คลิป ผมไม่อยากจะอวดครับ ผมมีคลิปวิดีโอเต็มของผมแล้วครับตบมือตบมือ ตบมือเข้ามาเลยครับ คือก็ไม่อยากจะอวดนะ คือคนอวดเขาก็แบบคลิปธรรมดาแหละแต่คลิปวิดีโอคลิปแรกของผมน่ะ คือแบบคลิปพิเศษเลย กุกุกะกะกุกุกะกะ อืม เล่นอะไรดี ก็ไม่รู้ว่าจะเล่นอะไร ช่วยนึกหน่อยเล่นแบบอะไรดี เล่นเกมอื่น <laughs> พวกเรามาดูรูปภาพของผมกันดีกว่า ว้าว อะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย ก็จะมีรูปภาพแบบที่ผมไม่ได้ลงเยอะแยะเลย <coughs> นี่แล้วผมจะอันนี้ของพี่ผม ก็วาดเล่นไว้เยอะนะ นี่นี่อันนี้อันเก่า อันเก่าที่ผมก็จะใช้เป็นสคริปต์เกมนี่นี่พวกนี้แหละ เนี่ยน่ะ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 อันนี้ไม่เกี่ยว เนี่ยน่ะพวกนี้แหละ เนี่ยผมกะจะให้มันเป็นแบบเนี้ยแหละ มันจะฟรีแลนซ์หรือพวกเนี้ย น่ะอันนี้ภาพเต็มนะใครอยากดูก็ดูไป อันนี้ก็ฉบับคน อันนี้ลงคลิป อันนี้อันเตมูนเนอร์มูนอันนี้อันนี้แรก นี่ ผมจะให้ดูวิธีการวาดคลิปนี้ผมก็จำไม่ได้แล้วมันวาดไง อันเตซันเตอร์ซันกิตานนท์อันนี้ชื่อช่องมันนะกิตานนท์เนี่ย ใครที่ดูไม่ชัดก็นี่ นี่ต้นฉบับเอามาให้ดูเลย นะครับ อืมรูปอะไรเต็มเลย อันนี้ครับก็ ใครที่สงสัยอันนี้คืออะไรนะครับโล่ YouTube ครับ ผมอยากฝันเป็นยูทูบเบอร์ อันนี้ของปีผม สวยไหม ก็คล้ายๆนะแต่ไม่มีตา ของผมมันไม่มีตาเนี่ยมันไม่มีตา อันนี้ไม่เกี่ยวนี่อันนี้เสื้อยืด อืมอืมกูกูกะกะ อันนี้แหละเดี๋ยวผมจะให้ดู ว่าไอ้อันเนี้ยมันทำยังไง ผมกะจะทำแบบนี้เว้ย แล้วหนึ่งลืม ตรงไหน อันไหนวะนะ อันไหนอะลืมละ เวกเตอร์ แบ่งสีช่องอะไรเนี่ย ลืมไปหมดแล้วมันใช้อันไหน ทุกคนมันใช้อันไหน แปรงสีไม่ใช่ ฟิลเตอร์นี่ไงเนี่ยผมกะจะทำแบบนี้ อันนี้ปะเนี่ยเนี่ยผมกะจะทำแบบนี้ อันนู้มันนกูอันนู้มันนกู เดี๋ยวมาแผ่นเสียงไม่เจอ เดี๋ยวเอามันนุมันกูอันนู้มันนกูเอติปตาติคนละเพลง อันนี้คืออะไรนี้ ความอิ่มสีตัว ความสว่าง เฮ้ยถ้าผมจะเอาแบบน่ากลัวน่ากลัวก็แบบนี้ แต่มันจะเห็นเงาดิ เดี๋ยวให้ดูเงา วู้ อย่าเลย เอาแบบนี้แหละ reset อันนี้คืออะไร เฮ้ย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 อันนี้ก็เป็นสีนะ แบบนั้นนะแต่ไม่ใช่ อันนี้มันนกูอันนี้มันนกูคนละอัน อันนี้มันนกูอันนี้มันนกู แค่นี้แหละ อืม ให้มันเท่าเดิม โอเค ก็ วิวอย่างอื่น กลับไปที่แกลเลอรี่ของฉัน โฆษณา ทุกคนนั่งดูโฆษณานะครับ อย่าอย่าแพ้ ติ้ว บักตัวไม่ใช่ติ้ว อันนี้แบบใส่หมวก อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ลง อันนี้ไม่เกี่ยวครับ ไอ้กล้วยนะ นี่ อันนี้ น้ำขิงจะมาในปีหน้า นะครับ <coughs> จะเหลือแค่น้ำขังหรือน้ำขิงคนเดียว นี่อันติสเตอร์อันติซันติซัน ดูอย่างอื่น ดูนี้ดู YouTube มาดูช่องตัวเองเย้ อันนี้ช่องจริงนะครับ ใครบอกช่องปลอมใครบอกช่องปลอมผม ผมนี่นะครับ นี่นี่นี่ต้องดูคลิปนี้ คลิปไฮโยเกลี่ เนี่ยผมทำแค่นั้น
มีคนถามผมเยอะมากว่า
คนดูสี่สิบ สี่ร้อยหกสิบหกคนหกสิบสี่คน เนี่ยนะโคตรเยอะเลย ยกเลิกการเป็นสมาชิกบิว เนี่ย Squid Game Center ลงปีหน้าอันนี้ผมพูดจริงนะ ตัวละครที่จะมาใน Squid Game ปีหน้า อืม เนี่ยทุกคนดูครับ อันนี้คือ ลงตามวันนะครับ ซึ่งวันนี้เป็น วันพฤหัส ก็ลงกี่คลิปก็ได้ อืม ชอบมันไหน อันนี้ของตัว ว่าคุณชอบของตัวการ์ตูนหรือ คนนะครับ ไม่ขายนะครับ ชอบแบบไหน ของพี่ผมหรือของผม นี่ครับก็ เนี่ย มีคนบอกให้ผมว่าเต็มเลยแล้ว ไอ้มิดบอกเนี่ยมันบอกผมไม่ค่อยลงคลิป ผมจะให้มันดู ทุกวันผมลงทุกวันครับ อย่าครับ อย่าซิกมาบอย อืม เกมชิวๆเพิ่งลงไปตะกี้ กว่าจะทำเป็น ต้องไปทำอะไรมาบ้าง บายจบคลิปด้วยหน้าจอนี้ sigma sigma boy sigma boy sigma boy.